ลองวาดภาพตามนะครับ จินตนาการถึงห้องประชุมบอร์ดบริหารในช่วงที่วิกฤตที่สุดของบริษัท ข่าวฉาวกำลังลุกลาม หรือนึกถึงห้องบัญชาการรบในขณะที่ข้าศึกประชิดกำแพงเมือง ความตึงเครียดแขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่แทนที่จะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาด ผู้นำระดับสูงที่ทุกคนฝากความหวัง ผู้มีประสบการณ์โชกโชน กลับนั่งนิ่ง ตัวสั่นเทา พูดไม่ออก ไร้ซึ่งแผนการใดๆ สภาวะสุญญากาศแห่งความกลัว นี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุดเมื่อผู้นำล้มเหลว แต่แล้วท่ามกลางความเงียบงันที่น่าอึดอัดนั้น เด็กฝึกงานที่ไม่มีใครสนใจ หรือพลทหารที่ยืนอยู่มุมห้อง กลับลุกขึ้นยืนและพูดบางอย่างที่พลิกสถานการณ์ทั้งหมด คุณอาจคิดว่านี่คือพล็อตเรื่องในภาพยนตร์ แต่เรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้เกิดขึ้นจริงเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน เกิดขึ้นกลางป่าทึบที่ถูกล้อมรอบด้วยกองโจร ห้าร้อย คน ยินดีต้อนรับสู่พุทธศาลาครับ พื้นที่ที่เราจะพาทุกท่านไปสำรวจแง่มุมที่ซับซ้อนของประวัติศาสตร์ และผู้คนในโลกของพุทธศาสนา ไม่ใช่ในฐานะเรื่องเล่าศักดิ์สิทธิ์ที่แตะต้องไม่ได้ แต่ในฐานะบทเรียนของมนุษย์ ที่มีความกลัว ความกล้า ความล้มเหลว และชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของกลุ่มภิกษุ สามสิบ รูป และสามเณรอายุเพียง เจ็ด ขวบองค์หนึ่ง นามว่าสังกิจ เรื่องราวนี้เริ่มต้นเหมือนการเดินทางธรรมดาของคณะสงฆ์ ภิกษุ สามสิบ รูปกำลังเดินทางไกลเพื่อไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือกลุ่มคนที่โดยสัญชาตญาณเรามักจะมองภาพพวกเขาด้วยความเคารพว่าเป็นผู้ทรงศีล ผู้ละทิ้งโลกีวิสัย และแน่นอนว่าเป็นผู้ที่อยู่เหนือความกลัวตาย แต่เดี๋ยวก่อนครับ นั่นคือภาพในอุดมคติ ความจริงที่พระไตรปิฎกและอรรถกถาบันทึกไว้ชัดเจน ระบุว่าภิกษุกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ยังเป็นปุถุชน พวกท่านยังคงมีกิเลสและที่สำคัญที่สุด พวกท่านยังคงมีความกลัวตายติดตัวอยู่เต็มหัวใจ ในการเดินทางครั้งนี้มีเด็กน้อยคนหนึ่งติดตามไปด้วย คือสามเณรสังกิจอายุเพียงเจ็ดขวบ ซึ่งในยุคสมัยนั้นการบวชตั้งแต่อายุอย่างน้อยไม่ใช่เรื่องแปลก แต่การที่เด็กเจ็ดขวบจะต้องมารับมือกับวิกฤตที่ผู้ใหญ่ สามสิบ คนยังล้มเหลว นี่คือหัวใจของเรื่องราวครับ มีบันทึกว่าตอนที่พวกเขาจะออกเดินทาง พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณว่าการเดินทางครั้งนี้จะมีอันตราย แต่พระองค์ไม่ได้ตรัสห้าม เพียงแต่ประทานโอวาทสั้นๆ ให้พวกเขาไม่ประมาท ซึ่งเป็นคำเตือนที่เรียบง่าย แต่กลับกลายเป็นลางบอกเหตุที่น่าขนลุก เมื่อเรารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ คณะภิกษุเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งบริเวณชายแดน ชาวบ้านต้อนรับขับสู้ด้วยศรัทธา พวกเขาจึงตัดสินใจพักค้างแรมที่วัดป่าชายหมู่บ้านแห่งนั้น บรรยากาศในตอนแรกคงเต็มไปด้วยความสงบ การสวดมนต์ การปฏิบัติธรรมในที่พักอันสัปปายะ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าเมฆดำแห่งความตายกำลังเคลื่อนตัวเข้ามา หุบเขาบริเวณนั้นนำโดยหัวหน้าโจรผู้เหี้ยมโหด ในยุคที่อำนาจส่วนกลางยังไปไม่ถึง โจรป่าเหล่านี้คือผู้คุมกฎที่แท้จริง และพวกเขากำลังมีแผนการใหญ่ ไม่ใช่การปล้น แต่เป็นการประกอบพิธีสังเวย พวกเขาเชื่อตามลัทธิความเชื่อนอกพุทธศาสนาในยุคนั้น การจะทำการใหญ่ให้สำเร็จต้องใช้เลือดของผู้บริสุทธิ์ หรือเลือดของสมณะมาบูชายัญ นี่คือจุดที่เรื่องราวเป็นสถานการณ์คอขาดบาดตายครับ เมื่อพวกโจรส่งคนมาสอดแนม และพบว่ามีคณะภิกษุมาพักที่วัดป่า พวกมันก็ลิงโลดใจ นี่คือเครื่องสังเวยชั้นดีที่เดินเข้ามาให้ถึงที่ คืนนั้นเองกองโจรห้าร้อยคน พร้อมอาวุธครบมือจึงเคลื่อนพลเข้าปิดล้อมวัดป่าแห่งนั้นไว้ทุกด้าน เสียงฝีเท้าและคบไฟที่ล้อมเข้ามา ปลุกเหล่าภิกษุผู้เป็นปุถุชนให้ตื่นจากความสงบ พวกเขามองออกไปนอกกุฏิและสิ่งที่เห็นคือความตายที่กำลังรออยู่ ความกลัวเย็นเยียบจับขั้วหัวใจ ความคิดเรื่องการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ความคิดเรื่องการบรรลุธรรม หายไปหมดสิ้น เหลือเพียงสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ที่กำลังจะถูกฆ่า พวกเขารวมตัวกันในศาลา สวดมนต์บทที่นึกออก แต่เสียงสวดนั้นสั่นเครือไปด้วยความหวาดหวั่น นี่คือสภาวะสุญญากาศที่เราพูดถึงตอนต้น สามสิบ ชีวิตที่อุทิศตนให้การปฏิบัติธรรม บัดนี้กำลังเผชิญหน้ากับบททดสอบที่แท้จริง และพวกเขากำลังจะสอบตกอย่างไม่เป็นท่า และในมุมหนึ่งของศาลานั้น สามเณรเจ็ดขวบองค์หนึ่งกำลังนั่งมองดูผู้ใหญ่เหล่านั้นด้วยแววตาที่สงบนิ่งอย่างน่าประหลาดใจ ความสับสนวุ่นวายภายในศาลาเล็กๆนั้น คงไม่ต่างอะไรจากตลาดที่แตกตื่น ภิกษุ สามสิบ รูปที่เคยสำรวมในอินทรีย์ บัดนี้กลับแสดงอาการที่แตกต่างกันออกไป บางรูปอาจจะกำลังคร่ำครวญถึงบ้านเกิด คิดถึงพ่อแม่ที่จากมา บางรูปอาจจะกำลังโกรธแค้นโชคชะตา ว่าทำไมการเดินทางมาทำบุญครั้งนี้ต้องจบลงด้วยคมดาบของโจร บางรูปอาจจะกำลังต่อว่าพระเถระผู้นำกลุ่มว่าทำไมถึงเลือกเส้นทางนี้ และบางรูปอาจจะกำลังพยายามรวบรวมสติ สวดมนต์เพื่อข่มความกลัว แต่ยิ่งสวดความเงียบอันน่าสะพรึงกลัวจากภายนอก ก็ยิ่งตอกย้ำว่าความตายอยู่ห่างออกไปแค่ประตูศาลาบานเดียวเท่านั้น ลองนึกภาพแรงกดดันมหาศาลนี้ดูครับ พวกเขาไม่ใช่แค่กลัวตาย แต่พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับความตายที่ไร้เหตุผล พวกเขาไม่ได้ไปทำร้ายใคร พวกเขาคือสมณะ คือเนื้อนาบุญที่ชาวบ้านกราบไหว้ แต่กำลังจะถูกฆ่าเพื่อเอาเลือดไปทำพิธีกรรมบ้าๆ นี่คือความอยุติธรรมที่สั่นคลอนศรัทธาได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่ทุกคนกำลังจมดิ่งอยู่ในความกลัวของตัวเอง สามเณรสังกิตจะลุกขึ้นยืน การกระทำของเด็กเจ็ดขวบในตอนนั้นอาจจะยังไม่ถูกสังเกตเห็นในทันที แต่เมื่อเณรน้อยเดินไปที่กลางห้องโถง ความเงียบก็เริ่มเข้าครอบงำบรรดาภิกษุที่กำลังแตกตื่น สังกิตไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้โวยวาย เณรน้อยมองไปที่เหล่าภิกษุผู้ใหญ่ ผู้ซึ่งเป็นเหมือนครูเหมือนพ่อในทางธรรม และถามด้วยเสียงที่เรียบสนิทว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พวกท่านกำลังกลัวสิ่งใดหรือ คำถามนี้เหมือนค้อนที่ทุบลงกลางวงสนทนา มันเป็นคำถามที่ตรงประเด็นและเสียดแทงความรู้สึกที่สุดในสถานการณ์นั้น กลัวอะไรนะหรือ เณรน้อย เจ้าไม่เห็นคบไฟนั่นหรือ เจ้าไม่ได้ยินเสียงพวกมันหรือ พวกมันจะมาฆ่าเรา อาจจะมีภิกษุรูปหนึ่งตวาดกลับมาด้วยความอัดอั้น สังกิตจะตอบกลับด้วยตรรกะที่เรียบง่ายแต่บาดลึก ความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอใช่หรือ แล้วการตายในขณะที่จิตใจหวาดกลัว กับการตายในขณะที่จิตใจตั้งมั่น แบบไหนจะดีกว่ากัน นี่ไม่ใช่คำพูดของเด็กเจ็ดขวบธรรมดาครับ นี่คือคำพูดของคนที่เข้าใจอะไรบางอย่างที่ภิกษุ สามสิบ รูปนี้ยังไม่เข้าใจ แต่คำพูดปลอบประโลมทางปรัชญาตอนนี้ใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว ภิกษุเหล่านั้นส่ายหน้า เจ้ายังเด็ก เจ้าไม่เข้าใจหรอกสังกิต นี่คือโจรห้าร้อยคน พวกมันไม่ฟังธรรมะหรอก วินาทีนั้นเองที่สามเณรสังกิตจะรู้ว่าภิกษุเหล่านี้พึ่งพาไม่ได้ พวกเขาถูกความกลัวครอบงำจนหมดสิ้นแล้ว ไม่เหลือสติปัญญาที่จะต่อรอง ถ้าปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ ทุกคนในศาลานี้จะตาย และจะตายในสภาพที่จิตใจเศร้าหมอง ขาดสติ ซึ่งในทางพุทธนั่นคือการไปสู่อบายภูมิอย่างแน่นอน สังกิตจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เณรน้อยเดินไปหยิบประคตเอว หรือผ้าคาดเอวของพระมาเส้นหนึ่ง เดินไปที่หน้าประตูศาลา ท่ามกลางสายตาที่งุนงงของภิกษุทั้ง สามสิบ รูป เณรน้อยก้มลงและใช้ประคตเอวเส้นนั้น ขีดลงบนพื้นดินหน้าประตูศาลา เป็นเส้นตรงเส้นหนึ่ง เส้นที่แบ่งข้างในกับข้างนอก จากนั้นสามเณรสังกิตหันกลับมามองหน้าภิกษุทั้ง สามสิบ รูป และประกาศด้วยเสียงอันดังว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ภิกษุรูปใดก็ตามที่ยังเป็นปุถุชน ยังกลัวความตาย ยังมีห่วงในชีวิต ขอจงอยู่หลังเส้นนี้ อย่าได้ก้าวข้ามออกมา ส่วนข้าพเจ้าจะออกไปเผชิญหน้าพวกโจรเอง นี่คือจุดเริ่มต้นขององค์ที่สอง นี่คือเส้นขีดแห่งความตายที่เด็กเจ็ดขวบขีดเพื่อท้าทายผู้ใหญ่ สามสิบ คน และมันคือเส้นแบ่งที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล
ถ้อยคำประกาศกร้าวของสามเณรน้อยวัยเจ็ดขวบ ดังก้องอยู่ในโสตประสาทของภิกษุทั้ง สามสิบ รูป มันไม่ใช่แค่คำพูดท้าทาย แต่มันคือกระจกที่สะท้อนความจริงอันน่าอับอายให้พวกเขาเห็น ภิกษุรูปใดที่ยังเป็นปุถุชน ยังกลัวความตาย ขอจงอยู่หลังเส้นนี้ คำพูดนี้มันเจ็บแสบยิ่งกว่าคมดาบของโจรเสียอีก เพราะมันคือความจริงแท้ที่ปฏิเสธไม่ได้ ในวินาทีนั้น ภิกษุทั้ง สามสิบ รูปยืนนิ่ง พวกเขาไม่ได้ก้าวข้ามเส้นนั้นออกมา ไม่มีใครเลยสักรูป พวกเขาเลือกที่จะอยู่หลังเส้น ยอมรับสถานะปุถุชนผู้หวาดกลัวอย่างเป็นทางการ และปล่อยให้สามเณรน้อยองค์หนึ่งเดินก้าวข้ามเส้นนั้นออกไปเผชิญหน้ากับความตายเพียงลำพัง เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ภิกษุเหล่านี้ไม่ใช่คนเลว พวกเขาคือคนธรรมดาที่สวมผ้ากาสาวพัสตร์ พวกเขาอาจจะบวชด้วยศรัทธา แต่ศรัทธานั้นยังไม่ลึกพอที่จะเอาชนะสัญชาตญาณการเอาตัวรอดขั้นพื้นฐานที่สุดของสิ่งมีชีวิต นั่นคือความกลัวตาย พวกเขาอาจจะท่องจำพระธรรมคำสอนได้ขึ้นใจว่า สังขารไม่เที่ยง ความตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อความตายในรูปแบบของโจรห้าร้อยคนมาปรากฏตรงหน้า คำสอนเหล่านั้นก็กลายเป็นเพียงตัวอักษรที่ว่างเปล่า แต่สังกิตต่างออกไป ทำไมเด็กเจ็ดขวบถึงไม่กลัว นี่คือคำถามสำคัญที่สุด อรรถกถาหรือหนังสือที่อธิบายขยายความพระไตรปิฎกให้คำตอบไว้ว่า สามเณรสังกิตไม่ใช่เด็กธรรมดา ท่านคือนักปฏิบัติธรรมที่ช่ำชองในการเข้าฌานสมาบัติมาตั้งแต่อายุยังน้อยมาก
กล่าวคือ สังกิตสามารถควบคุมจิตใจของตนเองให้อยู่ในสภาวะที่สงบนิ่ง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเร้ารอบข้างได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะที่ภิกษุ สามสิบ รูปกำลังถูกอารมณ์หรือความกลัวครอบงำ
แต่สังกิตอยู่เหนืออารมณ์นั้นโดยสิ้นเชิง ท่านไม่ได้ไม่กลัวแบบคนบ้าบิ่น แต่ท่านเข้าใจธรรมชาติของความกลัว และวางมันลงได้ต่างหาก เมื่อสังกิตก้าวข้ามเส้นประคตเอวนั้นออกมา ประตูศาลาก็เปิดออก แสงคบไฟจากภายนอกสาดส่องเข้ามา เผยให้เห็นร่างเล็กๆในผ้าเหลืองที่ยืนตระหง่านอยู่เพียงลำพัง เสียงโห่ร้องที่เตรียมจะบุกเข้ามาของพวกโจรเงียบลงทันที พวกมันประหลาดใจ สิ่งที่พวกมันคาดหวังคือกลุ่มพระที่วิ่งหนีอย่างแตกตื่น หรือนั่งร้องขอชีวิต แต่สิ่งที่เห็นคือเด็กเจ็ดขวบคนหนึ่งที่ยืนนิ่ง จ้องมองมาที่พวกมัน ด้วยแววตาที่ไม่มีความกลัวเลยแม้แต่น้อย หัวหน้าโจรซึ่งอาจจะตัวโตกว่าสังกิตสามเท่า เดินแหวกพรรคพวกออกมา มันจ้องมองสามเณรน้อยตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนจะหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่า พวกพระขี้ขลาดมันส่งเด็กมารับหน้าแทนหรือ เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังไปทั่วบริเวณ แต่สังกิตยังคงยืนนิ่ง พวกท่านมาที่นี่ด้วยประสงค์ใด เณรน้อยถามด้วยเสียงเรียบ ประสงค์ใดหรือ หัวหน้าโจรตะคอก ข้ามาเพื่อเอาชีวิตพวกเจ้าทุกคน เอาเลือดพวกเจ้าไปบูชายัญ แล้วก็เอาสมบัติทุกอย่างในวัดนี้
ถ้าเช่นนั้น ท่านก็ต้องเอาชีวิตข้าพเจ้าไปก่อนเป็นคนแรก สังกิตตอบกลับทันที เพราะข้าพเจ้าคือผู้พิทักษ์สถานที่แห่งนี้ และพิทักษ์ภิกษุสงฆ์ที่อยู่ด้านในคำประกาศนี้ทำให้พวกโจรตะลึงไปชั่วขณะ นี่มันบ้าบิ่นเกินไปแล้ว เด็กคนนี้กำลังต่อรองอะไรอยู่ หัวหน้าโจรชักดาบยาววาววับของมันออกมา เจ้ากล้าท้าทายข้าหรือไอเณรน้อย ข้าพเจ้าไม่ได้ท้าทาย สังกิตกล่าว ข้าพเจ้าเพียงแค่บอกความจริง ถ้าท่านต้องการชีวิตสมณะ ท่านต้องข้ามศพข้าพเจ้าไปก่อน วินาทีนั้นคือจุดเปลี่ยนขององค์ที่สอง มันคือการเผชิญหน้าระหว่างอำนาจแห่งความรุนแรง ซึ่งก็คือดาบของโจร กับอำนาจแห่งความสงบ ซึ่งก็คือจิตของสังกิต หัวหน้าโจรอาจจะฆ่าคนมานับไม่ถ้วน แต่ไม่เคยมีใครยืนนิ่งๆ รอให้มันฆ่าด้วยแววตาที่สงบเช่นนี้มาก่อน มันรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ บางอย่างที่มันอธิบายไม่ได้ ความลังเลเกิดขึ้นในใจมันชั่ววูบ แต่ด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นหัวหน้าโจรต่อหน้าลูกน้องห้าร้อยคน มันไม่มีทางเลือกอื่น ดี ในเมื่อเจ้ารนหาที่ตาย ข้าก็จะสงเคราะห์ให้ ว่าแล้วหัวหน้าโจรก็เงื้อดาบขึ้นสุดแขน แสงจันทร์อาบคมดาบสะท้อนประกายเย็นเยียบ มันฟันลงไปที่คอของสามเณรน้อยอย่างเต็มแรง โดยมีสายตาของภิกษุสามสิบรูป ที่แอบมองผ่านช่องประตูด้วยหัวใจที่หยุดเต้น และสายตาของโจรห้าร้อยคน ที่มองดูการสังเวยครั้งนี้อย่างกระหายเลือด
ดาบเล่มนั้นฟันลงมาแล้วครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ใช่ภาพที่ทุกคนคาดหวัง ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีเลือดสาดกระเซ็น คมดาบที่คมกริบและหนักอึ้งนั้น เมื่อกระทบกับคอของสามเณรน้อย มันกลับม้วนราวกับฟันลงไปบนแผ่นเหล็กกล้าที่แข็งแกร่งที่สุด หัวหน้าโจรเบิกตาค้าง แขนของมันชาจากแรงสะท้อน เป็นไปได้อย่างไร มันสบถออกมา มันไม่เชื่อสายตาตัวเอง มันคิดว่ามันฟันพลาด มันถอยหลัง ตั้งหลัก แล้วรวบรวมกำลังทั้งหมดที่มี ฟันดาบลงไปเป็นครั้งที่สอง และครั้งที่สาม ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม คมดาบนั้นไม่สามารถระคายผิวของสามเณรสังกิตที่ยืนหลับตานิ่งอยู่ในสมาธิได้เลยแม้แต่น้อย นี่คือฉากที่มักถูกตีความว่าเป็นอภินิหารหรือปาฏิหาริย์ แต่ในโลกของพุทธศาลาเราอยากชวนมองให้ลึกกว่านั้นครับ ในทางพุทธศาสนาอธิบายว่านี่คือพลังของเมตตาฌานหรือสมาธิขั้นสูงที่แผ่พลังงานแห่งความปรารถนาดีออกมาเป็นเกราะป้องกัน หรืออาจเป็นอำนาจแห่งวิปัสสนาที่ทำให้จิตอยู่เหนือร่างกายโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าคุณจะเชื่อในคำอธิบายใด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าก็คือ หัวหน้าโจรผู้ฆ่าคนมาทั้งชีวิต บัดนี้แพ้แล้ว เขาไม่ได้แพ้ในการต่อสู้ แต่เขาแพ้ต่อพลังที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน พลังของความไม่กลัว พลังของธรรมะ หัวหน้าโจรทิ้งดาบลงกับพื้นเสียงดังเคร้ง เข่าของเขาทรุดลงคุกเข่าต่อหน้าสามเณรเจ็ดขวบ ก้มหัวคำนับจนหน้าผากแนบดิน ข้าพเจ้ายอมแพ้แล้ว เขากล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ ท่านเป็นใครกันแน่ เป็นเทพยดาหรือเป็นอะไร พลพรรคโจรกว่าห้าร้อยคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันตกตะลึงจนขวัญหนี พวกมันไม่เคยเห็นหัวหน้าของตนคุกเข่าให้ใคร เมื่อหัวหน้าทิ้งดาบ ลูกน้องทั้งหมดก็ทิ้งอาวุธของตนลงกับพื้นทันที สถานการณ์พลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ ภายในไม่กี่นาที วัดที่กำลังจะกลายเป็นลานประหาร กลับกลายเป็นสถานที่ที่เปี่ยมด้วยความอัศจรรย์ใจ สามเณรสังกิตลืมตาขึ้น มองดูหัวหน้าโจรที่คุกเข่าอยู่ และกล่าวว่า ลุกขึ้นเถิดมหาบุรุษ คำเรียกโจรในสมัยนั้น ข้าพเจ้าไม่ใช่เทพยดา ข้าพเจ้าคือศิษย์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า จากนั้นเองการเกี่ยวที่แท้จริงจึงได้เริ่มต้นขึ้น คำว่าสังกิตในชื่อของท่านมีรากศัพท์ที่แปลความหมายได้ถึงการรวบรวมหรือการเกี่ยว และนี่คือสิ่งที่ท่านทำต่อจากนี้ สามเณรน้อยวัยเจ็ดขวบ เริ่มแสดงธรรมเทศนาโปรดโจรทั้งห้าร้อยคน ท่านไม่ได้เทศเรื่องอภิธรรมชั้นสูง แต่ท่านเทศเรื่องง่ายๆที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือเรื่องกรรมหรือการกระทำ ท่านชี้ให้เห็นว่าการฆ่า การลักทรัพย์ การประพฤติผิดที่ทำมาทั้งชีวิต มันกำลังนำพาพวกเขาไปสู่อบายภูมิที่มืดมิด และท่านก็ชี้ให้เห็นทางสว่าง ว่าแม้จะทำชั่วมามากเพียงใด แต่ปัจจุบันขณะคือสิ่งที่สำคัญที่สุด พวกเขายังมีโอกาสที่จะเกี่ยวตนเองออกจากวงจรแห่งความชั่วร้ายนี้ได้ คำเทศนาของสามเณรน้อย ประกอบกับเหตุอัศจรรย์ที่เพิ่งเกิดขึ้นต่อหน้า มันเจาะทะลวงเข้าไปในหัวใจที่แข็งกระด้างของโจรเหล่านั้น โจรทั้งห้าร้อยคนร้องไห้ออกมา พวกเขาก้มลงกราบและขออุปสมบททันที ณที่ตรงนั้น สามเณรสังกิจจึงให้โจรเหล่านั้นบวชเป็นเอหิภิกขุ หรือการบวชแบบย่อที่พระพุทธเจ้าประทานให้ และในคืนนั้นเอง วัดป่าที่เกือบจะนองเลือด ก็กลายเป็นสถานที่กำเนิดของพระภิกษุใหม่ห้าร้อยรูป พอรุ่งเช้า ภาพที่ปรากฏคือ สามเณรสังกิจเดินนำหน้า ขนาบข้างด้วยอดีตหัวหน้าโจรที่บัดนี้ครองผ้าเหลือง ตามด้วยภิกษุใหม่ห้าร้อยรูป และปิดท้ายด้วยภิกษุสามสิบรูปที่หน้าตาซีดเซียว เดินออกมาจากวัดอย่างปลอดภัย เมื่อพวกเขากลับไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสยกย่องสามเณรสังกิจจะอย่างมาก และตำหนิภิกษุสามสิบรูปนั้นว่า แม้จะบวชมานาน แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะความกลัวได้ นี่คือบทสรุปของเรื่องราวครับ แต่มรดกที่แท้จริงของสามเณรสังกิจจะคืออะไร นี่คือจุดที่เราจะเชื่อมโยงกลับมาอย่างยุคปัจจุบัน ในตอนที่หนึ่งเราเปรียบเทียบเรื่องนี้กับองค์กรที่ล้มเหลว เรื่องนี้สอนเราว่าในภาวะวิกฤต ตำแหน่งหรืออายุงานไม่ได้มีความหมายเลย สิ่งที่มีความหมายคือ สติและความกล้าหาญที่จะก้าวข้ามเส้นที่ตัวเองขีดไว้ ภิกษุสามสิบรูปนั้นคือพวกเราในวันที่เรากลัว เราเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่เป็นเส้นประคตเอวเส้นนั้น เรายอมปล่อยให้ปัญหาอยู่ตรงหน้า โดยหวังว่าจะมีใครสักคนมาแก้ไข แต่สามเณรสังกิจจะคือศักยภาพที่เราทุกคนมี คือเสียงเล็กๆที่บอกเราว่า จงทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่ามันจะน่ากลัวตามนั้น การเกี่ยวของสามเณรสังกิจจะจึงไม่ใช่แค่การเกี่ยวโจรห้าร้อยคนมาบวช แต่คือการเกี่ยวเอาความกล้าหาญออกมาจากจิตใจที่สงบนิ่ง คือการเกี่ยวเอาสติกลับคืนมาจากความตื่นตระหนก และคือการเกี่ยวบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาให้พวกเราในอีก สองพันห้าร้อย ปีต่อมา ว่าความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ได้วัดที่ขนาดของร่างกาย แต่อยู่ที่ขนาดของหัวใจที่ไม่หวั่นไหวต่อความตายนั่นเอง
หากคุณอยากติดตามเรื่องราวเหล่านี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามพุทธศาลาเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป กดไลค์หากคุณชอบมุมมองการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ และกดแชร์ให้เพื่อนๆที่อยากเห็นอีกด้านของความจริงเหมือนกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา พบกันใหม่ตอนหน้าในพุทธศาลานะครับ สวัสดีครับ